ขอบคุณแม่ยายน้อยจ้าที่ซื้อของให้เมนวินได้กระต้าหมาก
กระตาหมากถ้วยซ้อน
ถ้วยซ้อนเครื่องบินแก้ว
แก้วเครื่องบินน้อย
กับลีน่าก็ได้กระเป๋า
เอาแกะแล้วโอ้ยมาดามเออเอามึงกูสิแกะให้กูได้ยากแต่ละคนนี่ เอาคุณนายอย่าแว่นตานี่บูมมาแฮ่เออทิต้าแฮ่แฮ่
เอา <laughs>
ไป อีนึงก็ได้กระเป๋าช้อปปิ้งบางนึงก็ได้กระตาหมาก
สวย เออ คักอยู่
หมดเงินหลายแล้วนี้เมื่อเฮือน
นี่มันจะมีร้านอยู่ตรงนี้
ร้านจีนพี่น้องมีของครบหมดสุอย่างมีแต่ของชวนอยากซื้อ เมนวิลเมนวิล ทิตาแฮยินนั่นโอสกระเป๋า15คนพี่น้องมันกับพ่อซื้อเด้
เว้าแล้วสิลงไปซื้ออีกเด้อนี่
มัน ขี่เด้
<laughs> แม่จะมาอีกอยู่
เออมันสิได้ไปวันอาทิตย์นั่นจะได้ซื้อเมนวิล
โอ
มันสิห่างของเข้าโอ้กูเมื่อยลูก
ย พี่น้องเอ้ย เข้าไปในร้านทั้ง
อันเมื่อเช้าปลื้มมันอยู่บ้านนี่สิไลมันลงรถขึ้นรถเมื่อบ้าน
เอา
ไป ย่างมากระซ่ามา
<laughs> เข้าไปในร้านอันนั้นมันมีแต่ของแบบ ของใช้แม่นบ่ล่ะจ้าของใช้ในบ้านช้อนชามถ้วยอิหยังจั่งซี้แล้วก็ที่เราอยากจะได้ที่แบบว่าอยากมาใช้ในบ้าน <laughs> แม่วิ่งก็วิ่งไปซอกหนึ่งเอาลีน่าก็วิ่งไปซอกหนึ่งแต่ละคนโอ๊ยแม่น้อยก็จับแม่วินหนูก็จับลีน่าบัดทีนี้จับไปจับมา
แม่
หาย
ว่า
<laughs> โอ๊ยเด็กน้อยแล่น
ไปหนีหนี
หายบ่ได้หายไปข้างนอกดอกอั่นหายวิ่งอยู่ในอ้อมกันเขาวิ่งเล่นกันแม่นบ่ล่ะจ้า
ของมันนี่
โอ้ ม่วนตั่วเด็กน้อยเขาม่วนมื้อนี้โอ๊ยยังว่า
มวนละห้องเมื่อย
<laughs> ก็ยังว่าขอบคุณแม่ใหญ่น้อยมายังว่า เด็กน้อยม่วน <laughs> ม่วนนำเพิ่นทั้งม่วนทั้งย่องไผล่ะจักไผย่องไผ <laughs> จนว่าแม่น้อยเมื่อยแล้ว
ว่าแม่นหยังในพี่น้องของอยู่ข้างใต้นั่นว่ามันละลาย
<laughs> ย้านอยู่ย้านอยู่ย้านอยู่จ้ะพู้นของฝากเราข้างใต้พู้นน่ะใครอยู่เอารถคันนี้มา
มันละลายเฮ็ดไป
รถคันนี้ก็ยางแฟบอย่าถามหา
อยากมาจับมือเด้เดี๋ยวนี้ อยากย่างย่างที่เป็ด
เอาผู้บ่าวส่ำน้อยบ่แม่นบ่แม่นวินนั่น
นี่เพิ่นเบิ่งในร้านอาหารไทย
นี่ก็ร้านอาหารไทยร้านหนึ่ง
เนี่ยโรงแรมไปหน่อยอยู่คุณ
นั่นก็โรงแรม
ย่างสามารถกับมากินได้
ทางพู้นก็โทษเด้อจ้ะทางพู้นก็โรงแรมเพิ่นเนาะ <laughs>
Nej, hon mår inte äta. Mormor, mamma.
แต่ออกมาข้างนอกมันแบบสดชื่นออกมาข้างนอกมันก็สดชื่นแม่นบ่ล่ะจ๊ะแต่ว่า แต่ถ้าเราอยู่ข้างในเพราะว่าคอยเช็กอินไงมันก็เลยเขาเรียกว่าจั่งใดเด็กน้อยเขาก็หงุดหงิดเพราะว่า มัน <coughs> อากาศบ่ถ่ายเทแม่นบ่ล่ะจ้ะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู สถานีนี่เนาะจ้ะเนาะสถานีเขาก็เรียกว่า Skanstull เนาะ เนี่ย ว่าเขาเป็นจั่งใด โอเคเนาะจ้าเดี๋ยวไปหาแม่ยายหน่อยกับแม่นวินก่อนเด้อสวัสดีค่ะ พี่น้องเพิ่งลงจากลิฟต์ <laughs> ก็จะเดินทางหนูก็ จะ เดินกลับบ้านเนาะไปเปลี่ยนเป็นรถไฟนี่เนาะจ้าแม่ยายหน่อยเพิ่นก็อยู่ข้างบน <coughs> เพิ่นก็จะเดินอ้อมก่อนเพิ่นจะเข้าโรงแรมเพิ่นเนาะจ้ะเนาะแล้วมื้ออื่นหนูอาจจะ เจอเพิ่นบ่อันนั้นก็แล้วแต่เพิ่นสิว่างบ่หรือว่าจั่งใดเพราะว่าอันนั้นก็รอให้เพิ่นโทรมาเองดีกว่าจะสะดวกกว่าเนาะจ้ะเนาะ นี่ก็จะผลลีน่าเหงาง่วงนอน <coughs> เนี่ย ลีน่าก็ได้กระเป๋าสวยๆ เนี่ย แม่วินพร้อม แม่วินก็ได้ตะกร้ามา แม่ยายน้อยซื้อให้ทั้งซ้อนทั้งหยังโอ้ยได้ดินะ แม่วินก็เริ่มเศร้าแล้ว <laughs> แต่หนูก็เลยบอกว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเฮามา อาจจะเจอเพิ่นอีกจังซี่นะแต่ตอนนี้แม่วินกำลังสนุกกับกระตาหมากไง กับ ขึ้นเฮากำลังจะขึ้นรถไฟไปทางนี้เนาะจ้ะ <coughs> เด็กน้อยก็ตื่นเต้นไงเพราะเด็กน้อยบ่ค่อยขึ้นรถไฟแม่นบ่ล่ะจ้ะ โอเคเนาะจ้าสวัสดีค่ะ เป็นสถานีที่จะเปลี่ยนรถเนาะจ้ะเนาะรถไฟแม่นวินมานี่ลูกแม่นวินโอ้ยเนาะ ถึงสถานที่ เปลี่ยน รถไฟขึ้นรถเมล์แล้วจ้า มันไม่ไกลกันนะมันบ่ไกลกันเด้อจ้า Vänta lite ลูกมันบ่ไกลกันแต่มันจะยากจังซี่ถ้าเรามีลูกน้อย
Mamma.
Om du väntar lite, you have to wait ลูก ถึงที่เปลี่ยนสถานีแล้วเด้อจ้า <coughs> รถไฟมาเปลี่ยนเป็นรถเมล์กลับบ้านเนาะกับแม่นวินกับลีน่านี่แม่นวินก็นั่งอยู่นี่ ได้ของ นั่งเซาเมื่อยซะก่อน จั่งไปขึ้นรถเมล์ แล้วก็ลีน่า ลีน่านอนหลับหลับแล้ว เมื่อยหลายโอ้ยน้ำตาไหลพร้อม นี่ล่ะ
Dangerous, Mama.
<coughs> เรื่องเป็น เรื่อง
Mama.
มันบ่
Hey, Mama.
มัน
Hey, Mama.
มันบ่ไกลกันดอกเฮ้ยแม่นวินมันบ่ไกลกันดอกแต่
Mama.
เฮาแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วเราจะขึ้นรถไฟจั่งซี้แม่นบ่ล่ะมันจะยาก คือแบบมันจะมีช่องว่างยามที่เขาเปิดประตูแล้วมันจะเปิดประตูให้คนเข้ากับคนออกแม่นบ่มันจะมีช่องว่างตรงนั้นตรงที่เป็นเลนรถไฟแม่นบ่ล่ะหนูก็ต้องยกแม่นวินเดะยกอุ้มขึ้นข้ามมันช่องว่างนั้นเพื่อบ่ให้แม่นวินตกช่องว่างนั้นแม่นบ่ล่ะมันจะเป็น ใหญ่อยู่ใหญ่ เพราะว่ามันก็ ขาคนผู้ใหญ่หรือขาเด็กน้อยก็แอนหลุดเข้าไปข้างในได้จั่งซี้นะเพราะมันต้องมีช่องว่างไงเพราะมันเป็นรถรางรถไฟแม่นบ่ล่ะจ๊ะ แล้วก็หนูก็ต้องยกเมลวินข้ามขึ้นแล้วก็ ก็ต้องเข็นรถลีน่าพร้อมแม่นบ่ล่ะจ๊ะนั่นล่ะมันจะเราต้องระมัดระวังยามเราเป็น แม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วเราจะไปนำลูกสองคนจั่งซี้แม่นบ่ล่ะถ้าไปนำลูกคนหนึ่งนี่มันก็จะ safety นิดหนึ่งจั่งซี้นะถ้าเราไปสองคนเราต้องแบบตาไวจั่งซี้แล้วเราต้องรู้นำว่าจั่งซี้อิหยังจะเกิดขึ้นจั่งซี้คือแบบว่าเราต้องตาไวไวก่อนเด็กน้อยหรือ ที่แบบว่า ตาเบิ่งนั่นเบิ่งนี่น่ะพี่น้อง นั่นล่ะจ้าก็แค่เว้าให้ฟัง <coughs> แม้แต่ตัวหนูก็ต้องระวังจั่งซี้เนาะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่เขาจะข้ามเส้นอันที่มันเป็นคือจั่งช่องว่างนั่นได้แม่นบ่ล่ะแต่เด็กน้อยเขาข้ามบ่ได้ไงเราก็ต้องช่วยเขา โอเคเนาะจ้ะเดี๋ยวหนูจะเปลี่ยน <coughs> เป็นรถเมล์เนาะนั่งพักเซาเมื่อยจักหน่อย แม่ใหญ่น้อยเพิ่นก็คงสิขึ้นไปห้องเพิ่นหรือเพิ่นอาจจะไปเดินหาเล่น ก็ได้เนาะ โอเคจ้าสวัสดีค่ะ ก็จะต้องขึ้นลิฟต์อีกเนาะเพราะว่ารถเมล์จะอยู่ชั้นบนข้างเทิงนี่เราก็ต้องเอาลิฟต์
Sika, Mama.
ขึ้นไป ว่าหนู มาตั้งแต่ทางนู้นแม่นบ่ล่ะ <coughs> รถไฟรางรถไฟอะเนาะ แม่นบ่ล่ะ เราก็ต้องขึ้นลิฟต์แล้วก็ไปเอารถเมล์ชั้นบนแล้วก็ไปถึงบ้านเลยจั่งซี้เนาะโอเคจ้า เดี๋ยวจั่งเจอกันอีกรอบเนาะจ้า นี่ก็เมลวินส่วนนี่ก็ลีน่าอีหลาน้อยหลับแล้ว
Mama.
หนาวอยู่พี่น้องทนเอาทนเอาเดี๋ยวก็ถึงบ้าน หนักหลาย <laughs> แต่เรานี่ก็จะเป็นวิวสวยๆเนาะจ้ะเนาะช่วง5
Mama.
โมงเย็นของประเทศสวีเดน
Bang. Yeah.
ถ่ายรางรถไฟนำเพราะว่า เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนขึ้นรถเมล์แล้วจ้า ที่นี่นะสต็อกโฮล์ม
Mama.
แล้วเราก็จะไปเปลี่ยนรถเมล์แล้วค่ะสวัสดีค่ะ
Mama.
นั่งรถเมล์กับเมลวิน
ไก่กะ
เก่ารถเมล์กลับบ้านแล้วจ้า
Mama.
หรอนี่น่านอนนี่น่านอน ของเต็มรถอยู่จ้าพี่น้อง
ลงจะบูซ่า
หน่วยกลมๆเห็นบ่จ้าหรือเขาเรียกว่า ลูกเบิ้ลนะจ๊ะ ลูกกลมๆเนี่ย ลูกเบิ้ล วิวให้ดูนะ นี่ก็จะเป็นระยะทางจากทางสถานี รางรถไฟเปลี่ยนกัน เป็นขึ้นรถเมล์นะจ๊ะ <coughs> นี่น่ะนั่งรับพี่น้อง <coughs> แม่นวินก็นั่งกับหนูนี่ <coughs> แม่นวินนั่งกับแม่ <coughs> ทั้งกระเป๋าเป้ทั้งของฝากแม่ยายน้อยจ้ะพี่น้อง ส่วน อิหยังของเราเนี่ยออกมาฝากหนูกับลูกเนาะขอบคุณแม่ยายน้อยหลายๆเด้อจ้ะ <coughs> นี่ก็เพิ่นก็ซื้อ นี่เนาะนี่ แล้วไปดูกันอยู่บ้านว่ามีหยังแหน่ อีหลาน้อยเมื่อยหลาย วิ่งอ้อมโอ้ยในโรงแรม พี่น้อง <coughs> ทั้งอ้ายทั้งน้องวิ่งแล้วมันเป็นแบบว่าสถานที่แบบว่าเดินง่ายด้วยไงกว้างด้วยเด็กน้อยก็วิ่งเล่น แม่นวินก็วิ่งเล่น Har du haft roligt idag? สนุกไหมลูกวันนี้ Roligt idag? ไงเหรอนะบ่ปากบ่เว้า ชมวิวกันไปนะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นสถานที่แบบนั่งรถเข็นเนาะนี่เราก็นั่งนี่กับลูกเราจั่งซี้ <coughs> Är du trött idag? Är du trött idag?
Ja.
Ja, เมื่อยว่าซั่น <laughs> Sitta. อืม เดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้วลูกเดี๋ยวก็ถึงบ้านแล้ว หนูฟ้าวหลายมื้อเช้าจนว่าหนูลืมแว่นตาพี่น้อง <laughs> ทั้งลูกเนาะ เออทั้งลูกทั้งวิ่งนำรถเมล์ทั้งลงภูทั้งอิหยังพร้อม <laughs> แต่ม่วนได้เจอเพิ่นน่ะแม่ใหญ่น้อย เพิ่นเป็นคนใจดีใจบุญ <laughs> ก็เดินเล่นกัน หลังจากเช็กอินแล้วก็ยังไปเดินเล่นอีกยังว่า ก่อนเช็กอินก็ไปเดินเล่นอีกเพราะว่าเพิ่นก็ไปฝากกระเป๋า ก็ได้ถ่ายพอละนิดทีละหน่อยเนาะจ้ะ <coughs> ก็ม่วนแม่นวินก็ติดลีน่า กับอั่นแม่ใหญ่น้อยพากันติดกันสามคนจูงกันหนูก็จูงรถเข็นตามหลังเพิ่นพี่น้อง <laughs> คนก็ขึ้นรถหลายอยู่เด้อมื้อนี้นะ มื้อนี้ <coughs> เมื่อยแล้วเดะนั้น <laughs> โอเคเนาะจ้า เดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะ เดี๋ยวจะพอถึงบ้าน <coughs> ขึ้นรถเมล์แล้วก็สำบายแล้ว มันได้พิงหลังพร้อมพี่น้อง <laughs> พอถึงแล้วแล้วก็จะ <coughs> จั่งสิขึ้นภูกลับบ้าน อันนั้นน่ะมันสิยากอยู่ว่าที่ต้องเข็นลูก ขึ้นภูทั้งน้ำหนักลีน่าแหน่ ทั้งน้ำหนักรถเข็น ทั้งน้ำหนักของอยู่ในรถ แล้วก็เมลวินอีก แล้วหนูมีเป้พร้อมบัดนี้ เบ้ย สุดยอด โอเคจ้า เดี๋ยวเจอกันเนาะ สวัสดีค่ะ หลับแล้วพี่น้อง หลับแล้ว ส่วนลีน่าหลับสอง <laughs> โอ้ยเนาะ <coughs> ถึงจุดมุ่งหมายแล้วจ้า จะถึงบ้านแล้ว ก็ให้แม่นวินนั่งสิเนาะ ถือตะกร้านำ ของฝากแม่น้อย ทุกสิ่งทุกอย่างข้างในนำ ส่วนลีน่าก็นอนหลับ โอ้ย แม่นวินก็นอนหลับบนรถเมล์หนูก็จนได้ปลุก โชเฟอร์จนได้คอย จนหนูได้ออก <coughs> เอาลูกออกกันทั้งสองคนจั่งซี้นะ เขาต้องคอยไง จนว่าเราได้ออกจากรถเมล์ก่อนจั่งซี้นะ เฮ้ย เมื่อยพี่น้อง บัดทีนี้พู้นละ อันยากอันจะขึ้นภูพู้นละเนาะจ้า
Winner
โอเคเนาะจ้าเนาะ ให้หนู
Car.
เข็นลูกขึ้นเนาะ
White crap.
มันหนักเนาะจ้ะเนาะ เพราะหนูก็มีเป้นำอยู่ด้านหลังนี่
Wait
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
me.
บ๊ายบายเด้อจ้า